สวัสดีท่านผู้มีบุญทั้งหลายที่ได้เข้ามาได้ยินเสียงนี้ครับ คุณเคยคิดไหมว่าการเจ้าชู้ แค่คุยเล่นๆ แอบมีกิ๊กนิดๆ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ในสายตากรรมทุกคำหลอกลวงมันไม่หายไปไหน กรรมจดไว้หมด อย่าให้ความหลงมาสร้างนรกให้คุณด้วยมือของตัวเอง บางคนเจอมาทุกอย่างทั้งหลอกทั้งเจ็บ แต่ยังไม่สำนึก วันนี้เราจะพาคุณไปรู้ว่ากรรมของคนเจ้าชู้มันเอาคืนยังไง และเชื่อเถอะคุณจะไม่กล้าหักหลังใครอีกเลยหลังจากฟังเรื่องนี้ เสียงเทศของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้เลยครับ ช่องธรรมพระคาถา ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ฟังจนจบ
ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบห้า ตอนที่สิบห้านี้จะพูดกันถึงเรื่อง ศีลและกรรมบทสิบข้อที่สาม นั่นก็หมายถึงความว่าเป็นข้อที่กล่าวถึงกาเมสุมิจฉาจาร แต่สำหรับศีลข้อนี้เป็นยังไง ตอนนี้ก็มาขอเตือนกัน ว่ารายการนี้เป็นรายการหนีนรก หรือว่าหนีบาป บาปคือความชั่ว ผลความชั่วทำให้ตกนรกเป็นต้น การหนีบาปนี่ก็ย้ำกันไว้ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระทศพล คือบาปทั้งหมดเราหนีไม่ได้ หนีแต่บาปหยาบๆ แต่ว่าถ้าทำได้ทุกชาติที่เกิดไปใหม่ ตายจากชาตินี้แล้ว หรือเกิดชาติต่อๆไป แล้วก็ตายใหม่ กรรมที่ว่าต้องลงนรกเป็นต้นจะไม่มีสำหรับพวกเราทั้งหมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงยืนยัน การหนีนรกก็คือหนึ่ง อย่าประมาทในชีวิต มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตาย แล้วก็จงอย่าประมาทว่าความตายของเราถ้าเรายังไม่แก่ยังไม่ตาย อันนี้ไม่ถูกต้อง ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าคนที่เกิดมาทีหลังเรา ตายไปก่อนเราตั้งเยอะ ฉะนั้นความตายจะเข้ามาถึงเราเมื่อไรก็ไม่แน่ ท่านให้คิดว่าความตายอาจจะถึงเราวันนี้ไว้เสมอ ถ้าคิดอย่างนี้ก็จะสร้างแต่ความดี เมื่อสร้างแต่ความดีสิ่งสิ่งที่พึงได้ก็คือความสุข ในปัจจุบันและสัมปรายภพ ความดีที่พึงปฏิบัติอันดับต้นก็คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ เป็นเกราะป้องกันตนไม่ลงอบายภูมิ และต่อไปก็ทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ ถ้ามีกำลังใจดีขึ้นก็ทรงกรรมบถสิบให้บริสุทธิ์ เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คำว่าต้องเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานจะไม่มีกับท่านอีก บาปอกุศลต่างๆที่ทำมาแล้วทั้งหมดไม่มีผลทำให้ท่านปรากฏว่าต้องลงอบายภูมิ นั่นก็หมายความว่าบาปตามท่านไม่ทันต่อไป ตอนนี้ไปก็ขอมาพูดเรื่องศีลข้อที่สาม สำหรับศีลข้อที่สามนี่กล่าวว่ากาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ที่แปลเป็นใจความว่าให้งดเว้นในการบริโภคกามคุณ นอกเหนือจากสามีภรรยาของตนเองนะ เราจะไม่ไปยุ่งกับสามีหรือภรรยาของผู้คนอื่นเป็นอันขาด สำหรับศีลข้อนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าท่านทำได้ ศีลก็ดีธรรมะก็ดี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ไม่ใช่หวังผลเฉพาะชาติหน้าอย่างเดียว ทั้งศีลและธรรม ถ้าปฏิบัติได้จะมีผลตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป นั่นก็หมายความจะมีผลแต่เริ่มปฏิบัติในวันแรก จิตใจเริ่มเป็นสุข ว่าเรามีโอกาสเว้นความชั่วได้ข้อใดข้อหนึ่ง สำหรับข้อกาเมนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจะว่ากันถึงโทษในอบายภูมิ จะว่าหนักก็ไม่หนัก จะว่าเบาก็ไม่ได้ แต่ความจริงยังตกนรกขั้นเบาเฉพาะข้อนี้นะ ถ้าไม่มีข้ออื่นเจือปน ตกนรกแค่สิมพีนรกเขาเรียกนรกต้นงิ้วไม่หนักนัก แต่ว่าโทษในชาติปัจจุบันที่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าไปยุ่งกับภรรยาหรือสามีคนอื่น มีโทษถึงประหารชีวิต ถ้าบรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟัง จะถามว่าเอากฎหมายที่ไหนมาอ้างกัน เห็นจะเป็นกฎหมายของวัดท่าสุงกระมัง มันก็อาจจะสงสัยอย่างนี้ได้บรรดาญาโยมพุทธบริษัท ทีนี้อาตมากล่าวว่ามีโทษถึงประหารชีวิตนะเป็นกันมาแล้ว ก็เป็นว่าเจ้าของเขาสามีก็ดีหรือภรรยาก็ดี ผู้เป็นเจ้าของสามีและภรรยาที่ท่านเข้าไปละเมิด เขามีความโกรธ ท่านผู้ละเมิดมีโทษถึงประหารชีวิตคือถูกฆ่าตายมานับรายไม่ถ้วน ถ้าพูดถึงกฎหมายของบ้านเมืองท่านเขียนว่ายังไงอาตมาไม่ทราบ ท่านผู้พิพากษาท่านตัดสินว่ายังไงอาตมาก็ไม่ทราบ แต่ว่าเจ้าของเขาตัดสินนี่หนักมากบรรดาท่านพุทธบริษัท ในประการที่สอง ถ้าเราเป็นคนเจ้าชู้แบบนั้น เขายังจับไม่ได้ใจเราก็ไม่มีความสุข เพราะเจอสามีและภรรยาของเขาเมื่อไร จิตใจก็เริ่มไม่สบายใจ ถ้าเขาพูดเรื่องอย่างนี้ปรารภถึงเรื่องคนอื่น เราก็สะดุ้งไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนผิดคิดชั่วแล้วก็ทำชั่ว ต้องพยายามเอาตัวออกห่างไว้เสมอ ถ้าจะว่ากันตามภาษาพระบรรดาท่านพุทธบริษัท มันก็หนักไปมากสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท ภาษาพระถือว่าการร่วมรักในด้านกามารมณ์ ไม่มีจุดหมายปลายทางแห่งความเป็นสุขเลย มีแต่เรื่องเป็นทุกข์ทั้งหมด สิ่งที่ท่านเห็นว่าดีคือร่างกาย มันก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก และในที่สุดรูปโฉมนมพรรณที่ผ่องใส ก็เหี่ยวแห้งลงไปทุกวันทุกวัน ในที่สุดความแก่เข้ามาถึงความต้องการที่เราวาดไว้มันก็สลายตัว ดอกไม้เหี่ยวไม่มีใครต้องการ เอาข้อนี้ฉันใด ร่างกายของคนก็เหมือนกันเวลาละกาลละสมัยผู้คนต้องการก็ไม่มี เราที่ตะเกียกตะกายเสี่ยงชีวิต คิดว่าถ้าเจ้าของเขายังจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าจับได้ยอมตาย ทั้งทั้งที่เขาจับไม่ได้เราก็หมดอะไรในร่างกายนั้นแล้ว ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะสิ่งสดใสที่ต้องการไว้ปรารถนาไว้มันเศร้าหมองลงไป แต่พูดตามภาษาพระในบรรดาท่านพุทธบริษัทมันก็ขัดคอชาวบ้าน เพราะว่าท่านทั้งหลายยังที่ยังมีความต้องการอยู่ยังเห็นว่าดีแต่ขอให้ดีประเภทแบบปลอดภัย อย่าเสี่ยงอันตรายเกินไปเพราะสิ่งที่ได้มามีการสัมผัสนิดหน่อยแล้วก็จากกันไปความอิ่มเอิบทางกายมันก็ไม่มีจะมีบ้างกับความอิ่มเอิบทางจิตใจก็ไม่มากมายอะไรนัก ไม่ช้าไม่นานเท่าไรก็เกิดการเบื่อหน่าย ความจริงเรื่องการเสพกามารมณ์ ในสามีและภรรยาเขาบุคคลอื่นไม่มีอารมณ์เป็นสุข มันจะเป็นสุขชั่วขณะจิตเดียวหลังจากนั้นเราเกรงเขาจะจับได้ ถ้าถ้ามีอารมณ์ใจประเภทนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าบุคคลอื่นใดเขารู้นิสัยใจคอของเรา รู้จริยาที่เราทำเข้าเมื่อไร เมื่อนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เราเองก็จะเป็นที่รังเกียจของบุคคลทั้งหลาย ไม่มีใครเขาปรารถนาอยากจะคบหาสมาคมด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าไว้ใจไม่ได้ ให้เป็นเพื่อนในบ้านไม่ได้พยายามตีท้ายครัวอยู่เสมอ และสิ่งที่จะมาถึงข้างหน้าคือศักดิ์ศรีสามไปความตายจะเข้ามาถึง นี่ว่ากันทั้งโทษกาเมในชาติปัจจุบัน สำหรับในชาติสัมปรายภพ อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ที่มีความสงสัย ว่าการตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดตามคำยืนยันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าตายแล้วเกิดจริง นรกมีจริง เปรตอสุรกายมีจริง สัตว์เดรัจฉานไม่ต้องพูดกันเห็นกันอยู่แล้ว สวรรค์หรือพรหมโลกก็มีจริงพระนิพพานก็มีจริง ก็รวมความว่าถ้าตายจากความเป็นมนุษย์ เพราะโทษกาเมสุมิจฉาจาร เขาก็ให้ไปขึ้นต้นงิ้วสนุกสนานดีมากเคยไปยืนชม ไอ้เจ้าหนามงิ้วมันก็เหมือนกับสปริงพุ่งตัวมันได้ ท่านว่ายาวสิบหกองคุลีก็ยังไม่ทราบว่าองคุลีของใคร เพราะว่ายืนดูใกล้ๆหนามงิ้วมันจะยาวกว่าตัวของอาตมาเอง มันยาวมากที่แรกมันก็ลู่ติดนิดเดียว พอมีคนไต่ขึ้นไปมันก็พุ่งพรวดทะลุหลังข้างล่างถ้าหล่นลงมาถูกสุนัขหมานรกมันไม่ใช่หมาธรรมดา ตัวใหญ่มากกัดแล้วก็กินเนื้อ ขึ้นสูงขึ้นไปมีแรงกาตัวใหญ่จิก กัดกินตีหล่นลงมาหมากัดถูกนาฬิวานเอาหอกเสียบพุ่งขึ้นไปใหม่ ก็รวมความว่าโทษทัณฑ์ในชาติหน้าร้ายแรงเหลือเกิน อย่าทำกันเลยบรรดาท่านพุทธบริษัท ทีนี้มาว่ากันถึงคุณ ถ้าเราเว้นข้อกาเมสุมิจฉาจารนี้ได้ เรารักเฉพาะภรรยาและสามีของเรารักด้านกามารมณ์นะ ร่วมรักมีความสุขในด้านกามารมณ์เฉพาะสามีและภรรยาของเรา ในตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านจะมองเห็นความสุข ความสุขในบ้านจะเกิดขึ้น ก็รวมความว่าต่างคนต่างไว้วางใจซึ่งกันและกัน ความรักความสามัคคีมันก็เกิด ในบ้านจะเหมือนสวรรค์มีแต่ความสุข การขัดคอกันเรื่องอื่นไม่หนักนัก ทะเลาะกันเรื่องการเงินการทองประเดี๋ยวก็เลิกได้ ขัดคอก็ด้วยเหตุผลบางรายการเดี๋ยวก็เลิกได้ แต่ว่าถ้าขัดใจก็เรื่องชู้สาวนี่บรรดาแต่พุทธบริษัท ขัดใจก็เรื่องการนอกใจนี่เป็นผีเสียหลายราย เมื่อมองดูเรื่องการไม่ขัดใจกันเจอหน้ากันก็มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสต่างคนต่างก็มีความสุข การปรารถนาในความรัก จะจืดจางไปบ้างก็อยู่ในขั้นเห็นใจซึ่งกันและกัน ถึงแม้ว่ายังงดเว้นบ้างจะขาดไปบ้างแต่ไม่นอกใจก็ไม่เป็นไร พ่อบ้านแม่บ้านก็ยังมีแต่อาการชุ่มชื่น นี่เรียกว่าความสุขในบ้านบ้านเป็นสวรรค์เห็นได้ชัด และถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทไปคบหาสมาคมกับคนอื่น ไม่ว่าใครทั้งนั้นที่เราคิดว่าเราไม่เจ้าชู้ เราไม่นอกใจสามีและภรรยา เป็นคนที่มีความรักสามีและภรรยาซื่อตรงซึ่งกันและกัน ก็เป็นว่าครอบครัวนี้จะถือเป็นครอบครัวที่ชาวบ้านเชิดหน้าชูตา ยกย่องสรรเสริญเพราะความเป็นอยู่เป็นสุข จะไปที่ไหนก็มีคนชอบคบค้าสมาคมด้วย เพราะว่าใครๆเขาก็รักคนที่ไม่นอกใจสามีและภรรยา แต่คนใดที่นอกใจสามีและภรรยา ถ้าฝ่ายชายไปบ้านใคร เจ้าของบ้านนั้นเขาก็ไว้ใจไม่ได้ ดีไม่ดีย่องไปเจ้าชู้กับเมียเขา หรือเจ้าชู้กับลูกสาวของเขาอันตรายมันก็มีเขาก็เกลียด ถ้าฝ่ายสตรีออกไปฝ่ายภรรยาเจ้าของบ้านก็ไม่ไว้วางใจ ว่าคนนี้แกไม่เลือกไม่ว่าใครเป็นใคร ดีไม่ดีจะไปย่องมาแย่งสามีฉันเข้าก็ได้ความไว้วางใจก็ไม่เกิดขึ้น ในเมื่อเขาไม่ไว้วางใจในเรา ความสนิทสนมมันก็ไม่มี จะมีบ้างก็เป็นการยิ้มบังหน้าเท่านั้นเองที่แท้จริงๆในใจมีความรังเกียจ นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท ในเมื่อเขารังเกียจเราเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ ความยากลำบากมันก็เกิดขึ้นกับเรา และนอกจากนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เราจะไปที่ไหนคนไว้ใจไม่มีแล้วก็มีแต่ความทุกข์ ถ้าเกิดขาดแคลนสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา ถ้าปรารถนาการช่วยเหลือของเพื่อนบ้านด้วยกันก็ยากเหลือเกิน ไม่มีใครเขาอยากให้เพราะเราเป็นคนเจ้าชู้มากเกินไป นี่ว่ากันถึงความสุขและความทุกข์ในชาติปัจจุบัน ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหวังจะทรงศีลข้อนี้ให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ก็ต้องเอาอารมณ์ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ว่าหนึ่งเมตตาความรักรักตัวเรารักภรรยาสามีของเรารักคนอื่น กรุณาความสงสารสงสารตัวเราสงสารสามีและภรรยาของเราสงสารคนอื่น และกสันโดษ จำกัดความรักในประเภทนี้เฉพาะภรรยาและสามีของเรา เท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทุกท่านจะมีแต่ความสุขหรรษา ไม่มีความต้องสะเทือนใจเดือดร้อนใจในประการนี้จะไม่มีต่อไป และท่านทั้งหลายจะเป็นที่รักของบุคคลทั้งหลาย เป็นที่เคารพของบุคคลทั่วไปอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย มองดูเวลาก็หมดเวลาพอดีขอเลิกเท่านี้ ขอลาก่อนของความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี
ทางช่องธรรมะพระคาถาฝากทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือน เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญในทุกๆคลิปที่ทางช่องได้จัดทำเพื่อเป็นธรรมทาน อนุโมทนาสาธุล่วงหน้าค่ะ
พิเศษสำหรับท่านผู้ชมผู้ติดตามและกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นการขอบคุณที่กดไลค์กดการติดตามแนะนำติชมและมาคอมเมนต์ ทางทีมงานช่องธรรมะพระคาถาขอมอบหนังสือสวดมนต์ออนไลน์ในรูปแบบอีบุ๊ก มีจำนวนจำกัดสำหรับ หนึ่งร้อย คนแรกเท่านั้น มาเปิดประสบการณ์ใหม่ของการสวดมนต์โดยไม่ต้องใช้หนังสือจริงกันได้ รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ในคำอธิบายใต้คลิปหรือในช่องคอมเมนต์ได้เลยค่ะ